สรุปผลการปฏิบัติงานของบัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพธิ์ระหว่างเดือนตุลาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนมิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้จำนวนประชาชนวัยแรงงานในพื้นที่ได้รับบริการด้านแรงงานรับสมัครงาน ยี่สิบ ราย รับงานไปทำที่บ้าน สอง ราย สมัครฝึกอาชีพกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน สองร้อยห้าสิบห้า ราย กับหน่วยงานอื่นๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด ราย สมัครประกันสังคมมาตรา สี่สิบ รายใหม่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ราย ประชาชนวัยแรงงานในพื้นที่มีอาชีพและมีรายได้เพิ่มขึ้นได้งานทำ สอง ราย ผ่านการฝึกอาชีพกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด ราย ผ่านการฝึกอาชีพกับหน่วยงานอื่นๆ แปดร้อยยี่สิบสี่ ราย ภารกิจที่ร่วมกับหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน ภารกิจที่ร่วมกับสำนักงานแรงงานจังหวัดปัตตานี โครงการพัฒนาศักยภาพกำลังแรงงานเข้าสู่ตลาดแรงงานหลังพ้นวิกฤตสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของจังหวัดปัตตานี ภายใต้โครงการพัฒนาและเสริมสร้างความเข้มแข็ง ของเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดปัตตานี หลักสูตรการทำขนมไทยและเบเกอรี่ ระหว่างวันที่ สี่ถึงสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน ยี่สิบ คน ณ องค์การบริหารส่วนตำบลนาเกต อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี โครงการสำนึกรักบ้านเกิด ร่วมใจพัฒนาชุมชน จังหวัดปัตตานี ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี เป็นประธานในพิธีเปิด มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน ทั้งนี้ได้รับการสนับสนุนพันธุ์ปลากระพงขาวจากศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงชายฝั่งปัตตานี จำนวน สี่หมื่นสองพัน ตัว ณ บริเวณปากคลองชลประทาน ดีแปด หมู่หนึ่ง ตำบลรูสมิแล อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี ร่วมกับอาสาสมัครแรงงานอำเภอโคกโพธิ์ ประชาสัมพันธ์และรณรงค์เผยแพร่ความรู้การป้องกันยาเสพติดในสถานประกอบการที่มีลูกจ้างต่ำกว่า สิบ คน และสร้างภูมิคุ้มกันยาเสพติดในกลุ่มแรงงานนอกระบบ สำรวจความต้องการขอรับความช่วยเหลือในครัวเรือนเปราะบาง จากฐานข้อมูล ที พี แมป ตามแนวทางการขจัดความยากจน และพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้สามารถขับเคลื่อนกิจกรรมตามแผนครัวเรือน ให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี ในพื้นที่อำเภอโคกโพธิ์จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบหก ราย ภารกิจที่ร่วมกับสำนักงานจัดหางานจังหวัดปัตตานี ลงพื้นที่สำรวจและประชาสัมพันธ์ให้กับนายจ้างภาคเอกชนที่อยู่ในระบบประกันสังคม ให้เข้าร่วมโครงการส่งเสริมและรักษาระดับการจ้างงานในธุรกิจ เอส เอ็ม อี โดยรัฐบาลช่วยอุดหนุนค่าจ้าง สามพัน บาท ภายในระยะเวลาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึงเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อให้สถานประกอบการเกิดสภาพคล่องและป้องกันการปลดพนักงานออกจากการจ้างงาน โครงการส่งเสริมการจ้างงานใหม่สำหรับผู้จบการศึกษาใหม่โดยภาครัฐและภาคเอกชนหรือโคเปเมนต์มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือการจ้างงานให้ผู้จบการศึกษาใหม่ได้มีงานทำและช่วยเหลือสถานประกอบการให้สามารถดำเนินธุรกิจได้อย่างต่อเนื่อง ลงพื้นที่ตรวจสอบการให้สิทธิ์ของคนพิการตามมาตรา สามสิบห้า แห่งพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการโดยวิธีการช่วยเหลืออื่นใดประเภทการเลี้ยงโคพื้นเมืองณหมู่ที่หนึ่งตำบลนาประดู่จำนวนหนึ่งรายภารกิจที่ร่วมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน ยี่สิบสาม ปัตตานีโครงการฝึกอบรมแรงงานผู้สูงอายุเพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพหลักสูตรการฝึกอาชีพเสริมสาขาการแปรรูปสมุนไพรเพื่อสุขภาพระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบ คนณ อาคารศูนย์จริยธรรมหมู่ที่สี่ ตำบลโคกโพ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี โครงการพัฒนาเศรษฐกิจและส่งเสริมศักยภาพพื้นที่ จังหวัดชายแดนภาคใต้ ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยดำเนินการฝึกอบรมในสาขาช่างซ่อมรถจักรยานยนต์ หลักสูตร หกสิบ ชั่วโมง ฝึกระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน ยี่สิบ คน โครงการเพิ่มผลิตภาพแรงงานสู่ เอส เอ็ม อี สี่จุดศูนย์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการ หลักสูตรการฝึกอาชีพ สาขาเทคนิคการเพิ่มผลิตภาพแรงงาน หลักสูตร สามสิบหก ชั่วโมง ให้แก่กลุ่มวิสาหกิจชุมชนลวดรองรับถ้วยน้ำยางบ้านปุรน ตำบลช้างให้ตก เพื่อเพิ่มผลิตภาพแรงงาน และลดปัญหาการสูญเสียในกระบวนการผลิตสินค้า มีผู้เข้ารับการฝึกอบรม จำนวน ยี่สิบ คน ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชน ลวดรองรับถ้วยน้ำยางบ้านปุรน ตำบลช้างให้ตก อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี ภารกิจที่ร่วมกับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดปัตตานี ประกันสังคมจังหวัดปัตตานี ลงพื้นที่เยี่ยมผู้ประกันตนทุพพลภาพ บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพ ร่วมกับสำนักงานประกันสังคมจังหวัดปัตตานี ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจผู้ประกันตนที่ทุพพลภาพในพื้นที่อำเภอโคกโพ จำนวน เจ็ด ราย กิจกรรมสร้างการรับรู้และประชาสัมพันธ์ประกันสังคมมาตรา สี่สิบ มีผู้เข้าร่วมรับฟังจำนวน สามสิบ คน ณ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนลวดรองรับถ้วยน้ำยางบ้านปุรน ตำบลช้างให้ตก อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี ภารกิจที่ร่วมกับสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดปัตตานี โครงการส่งเสริมความปลอดภัยให้แก่เครือข่ายแรงงานนอกระบบ เพื่อส่งเสริมความปลอดภัยให้กลุ่มแรงงานนอกระบบ และเป็นการส่งเสริมให้เกิดการบูรณาการร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยมีกลุ่มเป้าหมายจำนวน สามสิบ คน ณ สหกรณ์การเกษตร ตำบลช้างให้ตก อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี ภารกิจที่ร่วมกับหน่วยงานอื่นๆ ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา ทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณสถานที่ที่ใช้ในการจัดกิจกรรม ถวายภัตตาหาร และสิ่งของพระราชทาน ณ วัดราชบูรณะ หมู่ที่สอง ตำบลควนโนรี อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี ร่วมกิจกรรม หนึ่งอำเภอ หนึ่งกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เนื่องในโอกาสมหามงคล เก้าสิบ พรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ณ ฝายทดน้ำบ้านหลวงจันทร์ หมู่ที่สอง ตำบลทรายขาว อำเภอโคกโพธิ์ จังหวัดปัตตานี กิจกรรมฝึกทักษะอาชีพ บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพธิ์เข้าร่วมโครงการส่งเสริมอาชีพแก่กลุ่มสตรีตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง สาขาการทำผ้ามัดย้อม และสาขาการทำเนื้อสวรรค์ มีผู้เข้ารับการฝึกอบรม หลักสูตรละ ยี่สิบ คน จัดโดยเทศบาลตำบลโคกโพ ณ อาคารศูนย์จริยธรรม หมู่ที่สี่ ตำบลโคกโพ อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพ เข้าร่วมกิจกรรมศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ หนึ่งอำเภอ หนึ่งอาชีพ หลักสูตรผ้าพิมพ์ลายบาติก ผู้เข้ารับการฝึกอบรมจำนวน ยี่สิบ คน จัดโดยศูนย์การศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอโคกโพ โครงการส่งเสริมอาชีพคนพิการ ผู้สูงอายุ กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้า เพื่อเป็นการส่งเสริมและพัฒนาความรู้ผู้พิการ ผู้สูงอายุให้มีความรู้ ความเข้าใจ และนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติใช้ ดำเนินการโดย องค์การบริหารส่วนตำบลท่าเรือ ร่วมอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่มาร่วมบริจาคโลหิต โดยอำเภอโคกโพ ร่วมกับสำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดปัตตานี ออกหน่วยรับบริจาคโลหิต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีโดยมีผู้ร่วมบริจาคโลหิตจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ราย ณ หอประชุม อำเภอโคกโพ จังหวัดปัตตานี การประชุมสภาประชาธิปไตยตำบล บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพ เข้าร่วมประชุมสภาประชาธิปไตยตำบล เพื่อให้การบูรณาการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานในพื้นที่ สามารถเป็นเวทีสาธารณะของผู้นำในชุมชน โดยบัณฑิตแรงงานได้ประชาสัมพันธ์ภารกิจต่างๆของกระทรวงแรงงานให้ที่ประชุมได้รับทราบ บัณฑิตแรงงานอำเภอโคกโพ มุ่งมั่นพัฒนาภารกิจด้านแรงงานอย่างสร้างสรรค์ เพื่อพัฒนาคน พัฒนาชาติ ด้วยบริการด้านแรงงานอย่างครบมิติ เพื่อคนโคกโพมีคุณภาพชีวิตที่ดี